ครับ เช้านี้ A ทู พี ตรวจสอบ รายงานครับ เปิดดู Fingo อนุญาต ดูร้านค้าของเรา หน้าตาเป็นยังไง มีสินค้าใหม่ๆนะครับเนี่ยดังนี้ รายการสินค้าขายดี ขายดี ครับ โปรดีๆมาแล้วครับ สามวินาทีหลังจากเริ่มซื้อ ครับ โปรดีๆมาถึงแล้ว ทุกวันทุกครั้ง เป็นประโยชน์มากมาย มีอาหาร มีสินค้า ที่ขายดีก็ ตู้เย็นนะครับ เครื่องปรับอากาศ ขนาดเล็ก ใส่ในรถยนต์ เสียบรถยนต์ก็ได้ เสียบ ไฟฟ้าก็ได้นะครับ เย็นจ้ะเครื่องทำความ เย็นมินิแอร์ พกพา ราคาเท่าไหร่สามสามเก้า นะครับ ถ้าซื้อแล้วจะมี เงินคืนให้ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสาม ครับเนี่ย ชิ้น ถ้าสนใจก็ซื้อนะครับ มีหลายอย่าง พอสมควรนะครับ สินค้ามีมากกว่า สองหมื่น ชนิด นะอยู่ในหมวดต่างๆนะมีหมวด สินค้าใหม่ ของใหม่ อัปเดตล่าสุดนะครับ รองเท้า มีรองเท้ามี ของใช้ เยอะแยะครับ แบ็กกลับ สินค้าขายดี สินค้าขายดี นี่ รู้สึก ชิ้นนี้จะ ลบรอยนะเนี่ยลบรอย ลบรอยติ่ง เจลลบรอยแผลเป็น ที ซี เอ็ม แผลเป็นสิว ช่วยฟื้นฟูและบำรุงผิว ปริมาณ สามสิบ กรัม มีวิดีโอ ครับ ต่อมาเป็นสินค้า คอตโก้ สินค้าขายส่งนะครับ สินค้าขายส่งราคาถูก จากโรงงาน เราก็มาเยี่ยมชม เสื้อผ้า ชุดสตรีสวยๆงามๆแฟชั่นรองเท้า นาฬิกา ครับ นาฬิกาเนี่ยถูกมากนะครับลองดู สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก นี่มันห้าสิบเรือน ตกเรือนเท่าไหร่ เรือนไม่ถึงร้อยนะครับ เราก็ซื้อมาขาย ครับลองนะครับ ลองมาเลือกซื้อดูได้นะครับ สินค้า สินค้าแนะนำนะครับสินค้าแนะนำ คัดสรร โดย Fingo รองเท้า สามแปดหก มีเงินคืนหนึ่งร้อย ยี่สิบบาทนะครับรองเท้านี่กำไรดี นะครับซื้อมาขาย สร้อยคอ ครับ มีเยอะแยะนะมีสินค้าแนะนำแล้วก็มีหมวดหมู่ สินค้ามากมาย สินค้ากระเป๋าคลิกดูสินี่กระเป๋า รถและกีฬานะครับ ความสวยความงาม ของผู้ชายเป็นไง ของผู้หญิง <laughs> เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยตรงนี้ เราลองมาเปิดดูนะครับเปิดไป ให้ถึงจุดที่เราสนใจ ของใช้ครัวเรือน แม่และบุตร เรื่องบ้าน อุปกรณ์การเรียน แล้วก็อาหาร อาหารก็มีมากมายครับ ก็ มาดูองค์กรสิ สองร้อยสองคนนะ สองร้อยสองคน ตื่นมามี ยอด ยอดเงิน ห้าพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ยอดในสัปดาห์นี้ เจ็ดห้าเจ็ด จิ้มไปดูนะครับ ก็มียอดที่ถอนได้ยอดเงินเข้าใหม่ การทำรายการ ก็เรียบร้อย โอเค นี่ นะจะเห็นว่า A two P เป็น ร้านค้า ขนาดกลางนะครับ อยู่ในห้างใหญ่ ประกอบไปด้วย ร้านค้าขนาดเล็ก มีช็อป นะ shopper Prefer shopper นะครับ Prefer shopper พี เอส ห้าสิบสอง พี เอส นะผู้ที่มาร่วมงานเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับที่มาซื้อแต่ยังไม่ได้อัปเกรด มีทั้งผู้ที่ เราแนะนำเอง ยี่สิบแปด shopper ผู้อื่นแนะนำ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง shopper ถ้าเป็น พี เอส พี เอส นี่เราแนะนำติดตัวนะครับ สิบแปด พี เอส คนอื่นนะในทีมแนะนำติดตัว สามสิบสี่ พี เอส นะครับ รวมแล้ว ห้าสิบสอง พี เอส ดีขึ้นครับ สองร้อยสอง ครับ นี่คือหน้าตา ของ ช็อป A two P โอเค สวัสดีครับ